สวัสดีค่ะ วันนี้ลองมาดูของเข้าใหม่ของน้องโรตีนะคะ มาเริ่มต้นที่หินสตรอเบอรี่ควอตซ์นะคะ สีสวยมากเนี่ยค่ะ รุ้งและแร่ขึ้นแบบชัดมากๆเลย สองชิ้นนี้ไซส์ประมาณ 12 มิลนะคะ ตัวนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ ทุกชิ้นส่งฟรีมีปลายทางนะคะ มีของแถมมีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็มีชิ้นนี้เข้ามาสวยมากนี่เลยค่ะ ไหม 5 สีเนาะ เกรดสวยเลยเนี่ยค่ะ ไหมชัดไหมเต็มทุกเม็ดเลย บางคนก็จะชอบเรียกว่าไหม 5 สีพี่ลุนนะคะ นี่เลยค่ะ ชิ้นนี้ไซส์ 12 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 3,000 บาทเลยค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งไซส์ 10 มิลนะคะ บางคนชอบเรียกว่าราชาแห่งความมั่งคั่งนะคะ อันนี้เส้นนี้สวยมาก ไหมเรียง cat eye สวยเลย ไหมเรียง cat eye ก็แปลว่าวิ่งไปในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ไซส์นี้ 10 มิลนะคะ จัดโปรให้ที่ 2,500 บาทเลยค่ะ แล้วก็ที่เข้ามาใหม่เพิ่มก็คือ amethyst ติดปวกนะคะ หรือว่า auralite หรือว่าบางคนชอบเรียกว่าแก้วนางขวัญเนาะ ไซส์นี้ไซส์ 12 นะคะ น้องโรตีจัดโปรที่ 800 บาทนะคะ สำหรับรอบนี้เพราะว่าเป็นหินเกรด A เกรดสวยมาก แล้วก็แร่ชัดทุกเม็ดเลยนะคะ นี่เลย Auralite ขึ้นแบบเยอะมากเลยค่ะ สีส้มๆน้ำตาลคือ auralite เลย ขึ้นแบบเต็มทุกเม็ดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีนี่เลย ชิ้นนี้ multicolor ทัวมาลีนนะคะ ไซส์ 8 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 500 บาทเลยค่ะ พร้อมส่งฟรีเนาะ แล้วก็มี rhodochrosite นี่ไซส์ 12 มิล สวยมากนี่เลยค่ะ ชิ้นนี้นี่เกรด A เลย เกรดสวยเลย ชิ้นนี้จัดโปรที่ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็ selenite เนี่ยไซส์ 12 มิลเหมือนกันนี่ selenite ขึ้น cat eye สวยเลย สีขาวนวลมากนี่เลยค่ะ สวย ชิ้นนี้จัดโปรให้ 1,000 บาทนะคะ เซเลไนท์ 1,000 บาท อัมพันน้องโรตีเหลืออีก 1 ชิ้นนะ ไซส์ประมาณ 11-12 มิลเนาะ เป็นยางอัมพันแท้เลยหรือ amber เนาะ งานโปแลนด์นะคะ ชิ้นนี้จัดโปรให้ที่ 4,000 นะคะ แล้วก็ใครที่รอหิน rose quartz เนาะเข้ามาแล้วนี่เลยสำหรับหิน rose quartz เดี๋ยว สีจริงจะชมพูมากกว่านี้นะ หิน rose quartz น้องโรตีได้มาทั้งหมด 4 ชิ้นอ่ะเดี๋ยววางเรียงไว้ก่อน 4 ชิ้น ชิ้นละ 250 นะคะ รวมส่งฟรีค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยสวยมาก รับชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ นี่เลยสวย สีชมพูสวยใส นี่เลยค่ะ ชิ้นละ 250 บาทค่ะ รวมส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่แบบไม่มีแสง เพราะว่าถ้าโดนแสงอ่ะจะดูทำให้ดูสีจืดไป แต่จริงๆแล้วเขาจะออกสีชมพูชมพูแบบนี้เลยนะคะ สีตามหลักจริงๆจะเป็นสีชมพูเนาะ โอเค ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้องโรตี แจ้งความหมาย แจ้งขนาดราคารายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะสำหรับข้อแขนพี่ๆสามารถวัดรอบแขนมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้ใส่ได้พอดีเลยได้ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ